8:37แล้วยังบ่ไปเด้อยายน้อม กินกาแฟก่อน กินข้าวกินกาแฟไปตะเฮือน
10:30ได้3ไห้ละจ้ะ อันนี้สำเร็จหาบกาเปิดมือจน ไล่โพง อันนี้ปลาคำคองจ้าปลาคำคองลงนาให้นี่ล่มจำก้นขี้ ทกขาจนเมื่อย
เราดำดอกนาได้ไปหาเห็ดไข่พุ่น
โอ้ยายไว้ล่ะเหลืออีก3ไห้นี่ อันนั้นบ้านแพรไผ่ทองบริบูรณ์จะสวยได้ แพรมาเด้อมาเบิ่งมาถ่ายรูปวิวนาสามสำลิดยายเรียบร้อย
สวย
หางามอยู่เนาะเดี๋ยวเด้อ อันนั้นพนักงานดำเขาเซาเมื่อยพักเมื่อยพักเอว ประมาณโลหนึ่งเนาะเขาดำเนาะปลาคำพอง มีโลหนึ่งเนาะ ที่ดำนานะประมาณ
12 คน
12 คน1 โล
ดอกไม้ต้นนี้งามเติมไทยแน่คุณอ้นไผมักคือปลาคำพองอยู่บ่สวยๆเลย
โอ้ 1 โลคนมาหลายอยู่
ผู้ใดมักดอกไม้เกิดซาใดก็ให้สวยให้สวยให้หล่อ อีก11 นาที เที่ยง 11:49 นาทีได้3โอ้ย5 ไห้3 ไห้4 ไห้5 ไห้ บอย ล้างอยู่สทดุกทักทายประชาชนอยู่ สวัสดีครับอยู่มาดำนาไว้ได้สทดุก
เออมาดำนาสักกันเด้อครับเด้อ
ซอยทัดรองแผนกลก
เอ้ ยในนาลองโพ
แผนกลกกาจ้า อันนี้แผนกดำ ปลาคำคองหมวกสีน้ำเงิน ปลาทองเสื้อสีน้ำเงินทรงซีดด้วยค่ะมาดำนาซอย
วิดีโอไว้บันทึกรวม ของวันน้าสาวน้อมด้วยจ้ะหม้อบักใหญ่จ้ะ
มีได้น้ำซุม
อันนี้ข้าวปุ้นใส่อันผักชีหอมหอมผักชีลาว หอมแต่ดังจนมากินเห็นตูนกินอ่าง
ข้าวปุ้นปิ้นอยากกินตำข้าวปุ้น
อันนี้ปลาคำคงคนสวยจ้าลง นาลมทก
ของหวาน
ของหวานจ้าของปลาคำพองอร่อยตักอีกปลาคำพองอร่อย
น้องแพรอยู่เคียงข้าง อร่อย
อันนี้ข้าวปุ้นจ้ากินนมเส้นจ้า ขนมเส้น ใครมานี่ได้กินขนมเส้นจ้าหม้อบักใหญ่อร่อยอร่อย
ภายในคนงาม
ใส่ งามอยู่นางแผ่นานาใส่ใส่ งามทีมงานโลกะ แม่กาแฟ ในชมวีนะภาวะภาวะ